สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยเปลือกไข่กันนะคะ ในเปลือกไข่นั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุแคลเซียม และสารอาหารอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาทำปุ๋ยเปลือกไข่โดยขั้นที่ 1 ก็คือ ให้เรานำเปลือกไข่ที่เรามีนั้นไปตากให้แห้งสนิท จากนั้นเราก็นำมาตำหรือทุบให้ละเอียด หรือบางทีบางท่านอาจจะนำไปบดให้ละเอียดจนเป็นผงนะคะสำหรับสูตรที่2นะคะสำหรับท่านที่ต้องการขับไล่แมลงก็คือ ให้เรานำเปลือกไข่ที่มีเนี่ยค่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วก็นำไปคั่ว หรือเอาเข้าไมโครเวฟประมาณ 1-2 นาที จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนำมาตำทุบหรือบดให้ละเอียดนะคะ ให้เป็นผงไปเลยก็ได้ เสร็จแล้วก็นำมาโรยตามแปลงหรือกระถางต้นไม้ เมื่อเปลือกไข่นะคะ ผ่านความร้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะทำให้เกิดกำมะถันนั่นเอง สามารถที่จะขับไล่แมลงและหอยทากได้ดี หรือบางท่านอาจจะไปผสมน้ำไว้1คืน เสร็จแล้วก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยดึงประสิทธิภาพในการไล่แมลงให้ดียิ่ง